ที่โยมถวายน้ำเย็นมาถวาย
นะครับเป็นคนเป็นตัวเรานะครับ
เอาหัวเข้ามาหัวเข้ามา
ยกตรงๆเอาหัวเข้ามาขยับเข้ามาเลยครับขยับเข้ามา ขยับเข้ามาใกล้ๆครับขยับเข้ามาใกล้ๆยกขึ้นสูงๆยกขึ้นสูงๆครับ
ยกแล้วก็พอหลวงตาคอแล้วก็วางนะครับ
ของที่นำมายกขึ้นมานะครับ หัวเข้ามาแล้วครับ
มองหน้าท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจแฟนข่าวทั่วไทยนิวนะครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในเขตบ้านท่าหลวงนะครับบ้านท่าหลวง ตำบลท่าหลวงอำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรีนะครับ คืนนี้หลวงตาจำวัดนะครับจำวัดที่วัดท่าหลวงนะฮะ
ไม่ต้องยกนะครับหลายอันไม่ต้องยกยกไม่ได้นะครับ ยกหลายอันไม่ต้องยกจับไว้ถูกต้องแล้วยกไม่ได้คุณยายหนักไม่ต้องยกนะจับไว้จับวางมือ ยกได้ยกได้
จับน้ำครับ
จับน้ำครับจับน้ำ
จับไปนะครับ หลายคน
ถวายหลวงตาแล้วแบ่งไปกันได้นะครับขวดสองขวด
พอเลยครับพอติดกันไว้ จับน้ำไว้
จับไว้ครับ จับไว้นะครับจับไว้
ใครจะถวายอะไรจับไว้นะครับ ยกมืออธิษฐานก็มองหน้าท่านตรงๆครับ ยกครับยกครับยกอธิษฐานเอา ตั้งตรงๆไม่ต้องก้มหน้าครับ
ไม่ต้องมาเกี่ยวข้องเลย ก้ม สูงยกสูง ก้มไปก่อน ข้างหน้านะครับข้างหน้าไปแล้วนะครับ
เคาะแล้วค่อยปล่อยครับจับไว้ก่อนเคาะแล้วค่อยปล่อยแพ็คเดียวยกขึ้นมาเลยครับ
ครับอย่าดูความว่านะผู้หญิงนะระวัง
นะ
ที่เอานมให้เด็ก พวงมาลัยเราไปบูชาพระที่บ้านนมให้เด็กนะครับ วัดนี้เหรอ
ยกไม่ต้องก้มมากครับมองหน้าท่านครับไม่ต้องก้มมาก
ทำไมไม่ถามมาขอมารับเลยวัดไหนมาถามอะไรผมอ่ะ ผมไม่บอกเลยว่าวัดไหน
ยกสูงสูงครับยกสูงสูงปรารถนาครับ
ยื่นหัวออกมานะครับ
ข้างหน้ามีคนท้องครับขอน้ำคนนมหน่อยครับขอน้ำคนนมคนท้อง
ขอนมหน่อยนะครับขอนมหน่อยคนท้อง
นมหน่อยมีคนท้องครับมีคนท้องหนึ่งคน มีคนท้องครับ
คนท้องหนึ่งคน
โน่นโน่นโน่นคนท้อง
จับไว้นะครับจับไว้ ซ้อนครับอันนี้ซ้อนนะครับซ้อนนะครับซ้อน
ถามถวายเลย
ขอบารมีหลวงปู่
ครับนี่
ตาม
ยังไง
ผู้ติดตามครับ
ครับ
ขอบารมีหลวงปู่คุ้มครองถวายหลวงปู่ถวายหลวงตาครับถวายหลวงตาครับ
อันนี้ยังไงครับ ถวายครับปู่ครับถวายครับ หลบหน่อยครับหลบหน่อย
หลบเลยครับหลบเลย
นั่งลงนะครับนั่งลงนะครับ
นั่งลงนะครับนั่งลงนะครับนั่งลงกันนะครับ นั่งลงกันนะครับ
กล้องกล้องกล้อง ลบลบตากล้องน่ะลบกล้องออก ออกเปิดทางหน่อย
นี่ก็ผู้มีจิตศรัทธานะครับ นำรูปหลวงปู่มั่น มาถวายหลวงตานะฮะ ตาได้ก้มลงกราบนะครับ
ถวาย
ถวายครับถวาย
ถวายหลวงตาครับ
ถวายแล้วแกะได้นะครับเป็น
<laughs>
เป็นวัดไวๆนะครับ ไม่ต้องก้มไม่ต้องก้มจับให้น้ำไว้
ต้องก้มครับไม่ต้องก้มข้อปวดหลังครับ อธิษฐานสูงๆเลยมองหน้าท่าน
ยกขึ้นอย่าวางกับพื้นยกขึ้นแล้วนะครับไม่ต้องวาง
อย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้น ครับข้างหลังเขารับให้
จับไว้ครับจับไว้นะครับแพ็คเดียวยกเลยแพ็คเดียวยกเลยยกได้ยกเลยนะครับ
รอครับยกให้น้ำขึ้นถวายพระยกให้น้ำ
ยกไหวไหมครับยกไหวยกเลยครับลองยกดูครับแพ็คเดียวลองยกดูครับยกไหวไหมครับ
พระยายยกได้จับไว้นะยายนะ
มายังไหวครับ
น้ำแพ็คเดียวลองยกดูสิครับไหวไหม
ยกเลยครับยกเลย ยกไหวเลย
ยกเลยยกอธิษฐานได้ครับยกได้ยกเลย ไม่ได้เอามือจับ
สาธุครับสาธุ
พวงอะไร
ขออนุญาตนะครับเงาหลวงตานะครับพยายามอย่าเหยียบนะครับ
จับน้ำครับโยม ไปเลยครับไปเลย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  ไปเลย เอานี้
เจ้าเนี้ยหัวเข่าไม่ค่อยดี
ไปเลยครับไปเลยครับไปก่อนไปก่อนไปก่อน หยับเงาครับหยับเงา
เอาพระนะครับเดี๋ยวเรา บอก วางให้ลูก
เอานมไปดื่มไปกินที่บ้านเลยนะครับ ขอนมเพิ่มนิดหน่อยครับขอเพิ่มอีกหน่อย เงาหลวงตานะครับเงาหลวงตานะครับ
ตลาดตาละ พอไหมครับ พอไหม
เงาหลวงตาครับเงาหลวงตา
ครับ สร้างภาพครับคุณสร้างภาพครับไม่ใช่ดาราครับพระครับ
ครับขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับเงาหลวงตาครับ
ขออนุญาตออกหน่อยครับ
เว้นอย่างนี้แหละเว้นอย่างนี้แหละมันจะมีช่องว่างหายใจมั่ง เจ้าหน้าที่อย่ารับถ่ายรูปให้คนอื่นนะครับเดินสวนไปสวนมานะครับ
ยกน้ำขึ้นยกน้ำขึ้น
ยกครับยกไว้ก่อนนะครับเคาะแล้วค่อยวางนะครับยกไว้นะครับเคาะแล้วค่อยวางนะครับ ยกครับยกน้ำรอเลยครับยกน้ำรอเลยครับ
เสียดายเล่นกันไหมแต่ไปอะไรนะยี่ว่าอยู่ละนองหรือไอ้อยู่ไอ้สุวรรณอะไรที่ไอ้เป็นอะไรนะแต่เสื้อเล็กเอวยาวนะ <laughs> ง่ายกันเด่นเลย เริ่มแล้ว
น้ำยกขึ้นรอหลวงตาครับ น้ำข้างล่างยกด้วยนะครับ
ยกครับยก ยกรอเลยครับทางนู้นยกรอเลยนะครับ ขออนุญาตลมหน่อยนะครับเงาหลวงตานะครับ
หลบหน่อยครับหลบหน่อยครับไปข้างหน้าเลยนะครับ
ก้มมาครับก้มมาข้างหลังก้ม
ถอดหมวกให้เด็กหน่อยครับถอดหมวกให้เด็กหน่อย แพ็คเดียวยกไหวยกรอเลยนะครับยกรอเลย ไม่ต้องให้หลวงตาไปยืนรออีกนะครับยกรอหลวงตาครับ คุณผู้หญิงเสื้อแดงยกครับ หลบหน่อยครับหลบหน่อยหลบเงาด้วยครับหลบเงาด้วยนะครับเงาอยู่ที่เท้าเนี่ยครับ
ยกให้น้ำถวายครับ
ยกไหวยกเลยครับยกไหวยกเลยนะครับขอแล้วค่อยวางนะครับ ยกไหวยกรอเลยครับ
เสียงน้ำแตกลงอะไร โทษแตก
ท่อปลาแตก
ผมนึกว่าเสียงอะไร
ท่อปลาแตกกับน้ำแตก
เรือปลาแตก ระวังระวัง
ขออนุญาตหลบหน่อยครับหลบหน่อย เงาครับ
มา ตกใส่นี่ว่าท่อมันแตกสิ ถ้าพอสังกะสีปิดไว้อยู่นะ เออ เสียงหิ้งก่อน
ยกน้ำครับยกน้ำ
เนี่ยสอง นี่สอง เดี๋ยวหายเดี๋ยวหาย
เนี่ยอย่างเงี้ยใครเก็บขึ้นไปก็ไม่รู้ถูกไหม
เนี่ย
ไปรถคันไหนก็ไม่รู้ถูกไหม มันจำเป็นไหมที่ต้องเป็นรถผมคันเดียว
ยกน้ำขึ้นเลยครับยกน้ำขึ้นเลยครับ
มันไม่ถูกหรอก เพราะบางคนเก็บ มันเป็นอาสาเก็บ เขาจะไปเก็บใส่รถคันไหนมันก็เราก็ไม่รู้อ่ะ
อันไหนที่ยกได้ยกขึ้นเลยนะครับ
โอเคแล้ว
ฮะ
ได้เดียวยกเลยครับ
โอเคแล้วมาเก็บ
ต้องเก็บคนเดียวจะได้รู้ว่าอันนี้นะอยู่คนคันนี้
ก็มาเก็บแล้วไม่แล้ว
ฐานดีครับขอสิ่งดีๆครับ
หายไปแล้วพักนี้ มันหายไปไหน
ผมจะโดนด่า อ่ะ ปวดเอวครับปู่
เมื่อยอ่ะปวดเอว
ทำตัวถูกนะครับหลวงตาเนี่ยไม่ต้องก้มไปนะครับ
ได้เยอะไหมปู่
ตั้งตัวตรงๆครับ
อีกหน่อยเดียวแล้วครับ
ค่อยๆไป
ยกน้ำขึ้นสูงครับยกสูง กระเป๋าไว้ด้านหลังนะครับกระเป๋าตังค์ไว้ด้านหลังนะครับ
ไว้หน่อยนะครับด้านหน้าไว้หน่อยนะครับเงานะฮะ เงาครับเห็นเงาไหมครับเห็นเงาไหมครับ
คุณผู้หญิงครับคุณผู้หญิงครับ
สวัสดีนะครับ วันนี้แฟนเพจแฟนข่าวทั่วไทยนิว
ใช่มันจะมีน้ำเนาะเว้ยเนาะ
สาวท่าหลวงนะฮะ วันนี้หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ จำวัดที่วัดท่าหลวงนะครับตำบลท่าหลวงอำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรี
เออ
6:30นะครับ 6:30วันนี้นะฮะ ทำวัดเย็นนะครับกันวัดที่วัดท่าหลวง 6:30ทำวัดเย็นที่วัดท่าหลวงครับ เหลือไม่กี่ร้อยเมตรแล้วครับเหลือไม่กี่ร้อยเมตรนะฮะเราจะ เข้าสู่วัดท่าหลวงครับ
ไม่ต้องกราบนะครับไม่ต้องกราบก็ได้ครับ
จะมีเสา
พิการครับ
ครับผม
พิการเท้าครับมีนมมีน้ำผึ้งไหมน้ำผึ้งมาด้วยมีน้ำผึ้งเอาน้ำผึ้งมาครับ
มีอะไรแล้วมาท่วมเส้นมาไม่แกหน่อย คุณตาครับ ที่อะไรจะชวนผ้าแล้ว
ผมพรุ่งนี้ผมจะเอาโทรโข่งให้หลวงพี่นะ
ไม่ เอาไอ้นั่นยางมาติ ใส่ให้นั่นนะ
ถ้าหลวง
ไอ้จุด
เดินแล้วจะเดินแล้ว
ตื่นทีเดียว
จับน้ำไว้เอามือจับน้ำไว้
จับน้ำ
ไว้นะครับ
ลงมาให้เด็กนะพี่นะน้ำวางไว้นะครับ
เรามาเจอสามเณรตามนะครับเพิ่งตื่นมา
เอาตัวนี้เอาไปดื่มนะ
ตื่นแน่นอนดูตาแล้ว
ไม้นะบูชาพระที่บ้านนะครับ
ดินเหนือนี่เป็นดินต่ำเลยนะ ลพบุรีดินต่ำแต่โคราชดินแดง อ๋อ ใช่
ใช่ใช่
ดอกไม้นะมาบูชาพระที่บ้านนะครับส่วน น้ำพึ่งให้เด็กนะครับ วางนะครับ วางได้เลยครับวางได้เลยครับ
มันจะขึ้นเห็ดนะล่ายากนะ ยก ซักผ้าด้วยวันนี้ด้วย มีลายอยู่นะ
เครื่องเสียงให้เจ้าวาดวัดท่าหลวงด้วย เครื่องเสียงอ่ะ เอาเถอะไปคืนที่ไหน
ไม่ไหล ไม่ไหลเลยทักไปเทียละ
หันหน้ามาทางนี้ลูกหันหน้ามาทางนี้ครับ
ใช่ใช่เลย
หน้าออกหน้าออกนั่งเราต้องยืดอกนะครับยืดอกตรงไม่ต้องก้มนะครับ
รักษาไหมนะ มือปืนโลกพระจันทร์ มือปืนโลกพระจันทร์ อะไรนะเจ๊ปืนควาย โอ้ย
หลบเงาหน่อยครับหลบเงาหน่อยนะครับน้องอาสาครับ อาจารย์ครับ
เอ๋ครับเอ๋ ปืนควาย ได้ฉายาใหม่แล้วมือปืนโลกพระจันทร์
อ้าว
เอ๋ปืนควาย
อีกไกลไหมอาจารย์
ก็นี่นายกอบตป้ายแดงครับ
ไปครับไปครับไปครับใครก็ตั้งครับ มันหยุดไม่ได้ครับเดี๋ยวจะชวนพระ เอาผ้าหน่อยผ้าหน่อย เออถ้าไม่เหยียบผ้า ไอ้ช่างภาพนี่เอานี่ละนี่ พูดไปพูดมา เพื่อให้กล้องแตก
เดินชนเลย พูดยาก
ไกลเกิน
นี่คืออะไรครับ คืออะไรครับ
กล่องยาพ่ออยากจะขอให้กินกินแล้วหายค่ะพ่อป่วยค่ะ
เอาขนมเอานมมา
หลวงตารับแล้ว
เอานมมามันน้ำมันไม่ตายไป
ตาให้คุณตาหมดเลยครับ คนเดียวกันไหมครับ
ก็เดียวกัน
อ๋อเดียวกัน
หลวงตามอบให้เป็นมงคล
ตาให้หมดเลยนะครับ
รับแล้วคุณเกิดมาแล้วนะ
เอาจะพึ่งด้วยเด้อ
หมดแล้วครับหลวงตา
ท่านมอบให้หมดเลยเป็นบุญเป็นบุญหลวงตามอบให้นะครับท่านรับแล้วนะครับท่านรับแล้วนะ
เอานมเอาน้ำมาอีกครับเอานมมาเพิ่มหน่อยครับ
ครับ
ไม่ต้องเอามาไม่ต้องเอาไปอันนั้นนะ ไอ้น้องไปนั่นนะ
เอานมมา
อันนั้นเอาขึ้นไปทำไม ไปบอก อันนี้ก็ไปขึ้นให้เขาเอามาจากไหนใครเอามาดิ ใครเอามาไปขึ้นไปเลย
มัวแต่มึนเวลานั้นก็ไม่ดูกัน
เดี๋ยวมาทุกคน ปืนละ
พูดยาก
ยกแท่งน้ำมาด้วยลูกแท่งน้ำแท่งน้ำยกขึ้น
พูดก็บอกว่ารู้แล้ว แปลกไหมผ้าซ่อนไว้
ไม้นำไปไหว้พระที่บ้าน
ถึงวัดนะครับปู่ครับ
นี่แหละครับ
วัดดวงหน้าครับ
เมื่อยเมื่อย
ใครจะได้พักเหนื่อย
เอาวะ
ไม่ได้ไกลจะได้พักก่อน
นี่ครับ นี่เห็นดินนี่
นมที่เอาให้เด็กเลยนะเอาให้เด็กเลยนะตารับแล้วให้เด็กไปดื่มนะเป็นมงคลนะครับ
หลวงพี่
ตัวหนูตัวหนูออกไปไกลๆก่อนครับลูก เออ เดี๋ยวพ่อจะสวัสดนะ บอกเขาหนึ่งวันนี้ไปรวมกันทีเดียวเลยบอก
วางน้ำเลยนะครับเอาดอกไม้ไปไหว้พระที่บ้านนะครับ นมนี่ให้คุณยายนะ นมยายยายทั้งน้ำเลยครับทั้งน้ำทั้งนมเลยนะครับ ฮะ นะครับคุณยายไว้ไปดื่มนะทั้งน้ำทั้งนมเลยครับ
มันเชื่อเราไปรวมกันทีเดียว
ครับปู่
ทำไมคุณโยมเอาไปรวมกันที่ศาลาเลยนะถือไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวอย่าเข้ามาในวัดเลยนะครับ เดี๋ยวยกตามมาถวายที่วัดเลยก็ได้นะครับ
โยมบอกแล้วรับพรทีเดียวคุณโยม ไปรวมทีเดียวนะ ไม่ไหวละ เหนื่อยมาก เดี๋ยวรับพรทีเดียว พ่อรับพรเหมือนกัน
เดี๋ยวยกตามมาถวายที่วัดเลยก็ได้ครับในศาลาเลยก็ได้นะครับ
เงาครับเงาเงาครับเงาเงาครับเงา
อย่าเหยียบเงาหลวงพ่อหลวงตาครับ น้ำยกมาถวายด้านในก็ได้นะครับ
ข้างหน้าเลยครับข้างหน้าเลย
อาจารย์นำทางไปเลย
ตรงนี้นะครับปิดด้านซ้ายครับด้านนี้สะดวกกว่า
ฝั่งนู้นปิดเลยครับ ฝั่งนู้นปิดเลยครับ
เดี๋ยวผมจัดการให้เดี๋ยวผม
รอด้านนอกก่อนนะครับ สักครู่นะฮะ
โพสไม่
น้ำที่จะมาถวาย